เสือเบี้ยวก็เจ้าแป๊บซี่ครับ นกฝึกอนาคตไกลทั้งสองตัวครับ พอเดียวกันนะครับ แต่ตัวหนึ่งแม่ปลาแป๊บซี่แม่ปลา เสือเบี้ยวนี่แม่มะเลครับ พอเจ้าโชคนะครับ พอตัวเดียวกัน เอาละเอาละสู ทดสอบจิตใจซื่อดอกอ้ายกับน้อง